สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันสงกรานต์และวันครอบครัวด้วยนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ ขอให้มีความสุขกับการเล่นน้ำสงกรานต์กันทุกคนนะคะ เดินทางไปกลับก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดทุกคนค่ะ มาอัปเดตคิวงานลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตกันนะคะ ก็โพสต์แรกนะคะจาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ป้าเล็กจะอัปเดตแค่คิวงานก่อนนะคะ ส่วนคลิปต่อไปค่อยมาอัปเดตโพสต์ของน้องนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ น้องขึ้นเวทีเที่ยงป้าเล็กหาจังหวะอัปเดตอยู่ค่ะ วันนี้เขาก็ยังสนุกสนานกับการเปิดเพลงเล่นนะคะ ก็คือมันยังอยู่ในช่วงสงกรานต์เนาะเพลงก็จะดังนิดนึง ตอนนี้เพลงเงียบรีบอัปเดตก่อนนะคะ วันนี้นะคะโพสต์จาก Facebook น้องไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ น้องโพสต์คิวงานไว้แล้วค่ะ วันนี้พบกันสองงานนะครับงานที่หนึ่ง งานวันสงกรานต์ณวัดประชาสามัคคีนะคะตำบลตะเคราะห์อำเภอไพศาลีจังหวัดนครสวรรค์ขึ้นเวทีประมาณเที่ยงนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ อ่า ตำบลตะเคราะห์นะคะ วัดประชาสามัคคีตำบลตะเคราะห์ไพศาลีนครสวรรค์อย่าลืมไปให้กำลังใจลูกชายกันหน้าเวทีเยอะๆนะคะ เที่ยงนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่ามัวแต่เล่นสงกรานต์กันจนเพลินนะคะ ลืมลืมไปรอลูกชายหน้าเวทีนะคะ ไปเล่นสงกรานต์กับลูกชายที่หน้าเวทีได้เลยค่ะแม่แม่แล้วงานที่สองนะคะก็จะเป็นงาน เทศกาลมหาสงกรานต์นะคะ งานเทศกาลมหาสงกรานต์ลานคนเมืองณ บริเวณลานคนเมืองนะคะศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะคะ เวลาขึ้นเวขึ้นเวทีนะคะ น้องขึ้นประมาณสามทุ่มนะคะ หรืออาจจะก่อนหรือว่าอาจจะหลังนะคะแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็ไปรอหน้าเวทีได้เลยค่ะ ขึ้นเวทีสามทุ่มนะคะลานคนเมืองลานคนเมืองสามทุ่มที่ วัดประชาสามัคคี นครสวรรค์นะคะ ขึ้นเวทีเที่ยงนะคะ แล้วก็น้องบอกว่าขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วพบกันครับแฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิตแฮชแท็กไรอัลไมค์หมดหนี้แฮชแท็กยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ น้อง น้องก็อ่านี่นะคะโพสต์โปสเตอร์งานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แม่ๆที่เดินทางไปนะคะไปไปไปเล่นสงกรานต์กับน้องนะคะ ก็ขอให้เดินทางไปกลับด้วยความปลอดภัยนะคะ มีความสุขกันมากๆนะคะ แล้วก็ ย้ำอีกทีนะคะที่นครที่นครสวรรค์ขึ้นเที่ยงกรุงเทพขึ้นสามทุ่มค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ